แต่เลยแต่ก่อนพอตาไม่อ้อนโย
จ้า เออพอตาไม่อดโยจ้า
เร็วเร็วก้าวตาพอให้มาเที่ยวใจ
เยอะเยอะไปไปมาเที่ยวจ้า
จับก้าวไว้มาพอได้ตามได้เธอ
ได้ไปเออพอได้ตาพอได้เธอ
พอตาน้องหัวจากคนใหญ่ใหญ่และใหญ่เทก้าวมา
เออไล่เทก้าวมา
จับลูกไปจับล้านจับเจ้าบ้านมาเติมหน้า
เออจับเจ้าบ้านมาเถิดหน้า
ไปจับลูกไปจับล้านจับเจ้าบ้านมาเติมหน้า
เออจับเจ้าบ้านมาเถิดหน้า
พอตาน้องจางไม่มาลูกล้านเทียนหน้าใคร
หน้าใครเออลูกตาเจนหน้าใคร
พอตาน้องหัวจางไม่มาลูกล้านเทียนหน้าใคร
หน้าใครเออลูกตาเจนหน้าใคร
มาตะโวยโยทบตามาตะโวยยาย
เอ้ยเอ้ยตอนก็มาตะเว้ย
เร็วเร็วไว้ไว้เลยก้าวบนชงพอหน้า
พอหน้าเออไล่ก้าวชงพอหน้า
คิวคิวคิวจะปะว่าคิว
ว่างตา เออจะปะว่าคิวว่างตา
คิวคิวจะปะว่าคิว
ว่างตา ว่างตาเออจะปะว่าคิวว่างตา
เรื่องเรื่องให้ลืมบ้านเมือง
ป่าลา ป่าลาเอ้ยลืมบ้านเมืองป่าลา
ลืมพี่ลืมน้องลืมญาติที่พง
วงซา ตาเออลืมญาติที่พงวงซา
พอตาไม่มาพี่จะเป็นอย่างไร
อย่างไรเอองานนี้จะเป็นอย่างไร
น้องหัวจางไม่มาลูกหลานใจหน้าใคร
หน้าใครเออลูกหลานใจหน้าใคร
มาตะเวยยอดพอตอนก็มาตะเวย
ยายเอ้ยยายเอ้ยตอนก็มาตะเวยยาย
อยากได้หลายไม่เลยก้าวคนทรงดีว่า
ดีว่าเออเลยก้าวคนชงดีว่า
ได้ก็ได้ไม่เลยก้าวคนทรงพอนะ
พอนะเออเลยก้าวคนชงพอนะ
เลโลเลโลพอตาลูกโอร้อนมา
เรามาเออพอตาลูกโอรอดมา
เลโลพอตาลูกโอร้อนมา
รอดมาเออพอตาลูกโอรอดมา
พอตาน้องหัวจางให้ยกให้ยางมา
เออยกไอ้ยางมา
พอตาน้องหัวจางเผยยกยางมา
มาเออยกไอ้ยางมา
เร็วก้าวตาอย่าให้เรียกนานก้านยา
กันยางเอออย่าให้เรียกนานกันยา
มาเจอเจมปูมาเว้ยปูเว้ยมา
เว้ยมาเออมาเว้ยปูเว้ยมา
แล้วก้าว่าอยากมากูจะส่งให้พ่อเก
บอกเธอมากูจะเช่าให้พ่อเก
โรงเรียนย้ายใจนี่พอตาไม่ได้เย
ไอ้เธอได้พ่อตาไม่ได้
ทำเรื่องก็เป็นดื้อดาวนี้เลยลอยจากเอ
ยจังเอ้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 ย
ไม่เคยจำคุณพ่อไม่เคยจำเคย
จังเอ้ยพ่อไม่เคยจำเคย
ตาเจ้าข้าเอ้ยจะเลิกเคยแค่ก้นมา
เอ้ยจะเลิกเคยแค่ก้นมา
ตาน้องหัวยางให้ยอกยางมา
มาเอ้ยยกยางมา
เร็วเร็วก้าวตาได้เวลาก็พอแล้ว
พอแล้วเออเวลาก็พอแล้ว
เร็วเร็วพอตาเออเต็มเต็มตาได้เวลาก็พอแล้ว
พอแล้วเออมันได้เวลาก็พอแล้ว
เมื่อนี้ยกยางอย่าให้ลุงรามจะว่างแพ้
ว่างแพ้เอออย่าให้ลูกหลางว่างแพ้
พอตาได้ยินแล้วแปลวแปลวแลเมื่อเล่นหน้า
เล่นหน้าเออแปลวแปลวแล้วเมื่อเล่นหน้า
พอตาไปเยอะในไม่ได้ไม่เทข้าวมา
ข้าวมาเออไม่ได้ไม่เทข้าวมา
น้องจากเยอะในไม่ได้ไม่เท
ข้าวมา ข้าวมาเออไม่ได้ไม่เทข้าวมา
เร็วเร็วข้าวตาไปเรียกนาน
ต้านยา ข้าจากเอออย่าให้เรียกนานต้านยา
เร็วเร็วพอตาเออเป็นเป็นตาอย่าให้เรียกนานต้านยา
ข้าจากเอออย่าให้เรียกนานต้านยา
มาเด้อต้องโป๊ปูมากินปูกิน
มา กินมาเออมากินปูกินมา
ข้าวก็อยากมากูจะต้องไม่พอเก
พอกินเออมากูจะต้องไม่พอกิน
ตาไม่เยอะในชิ้นไม่ยากเต่าก้าวมา
ข้าวมาเออไม่ยากเต่าข้าวมา
ก็ไวไวตั้งเตียวใจพอตาหน้า
พอตาเออจักเดียวใจพอตาหน้า
ก็ไวไวตั้งเตียวใจพอตาหน้า
พอตาเออจักเดียวใจพอตาหน้า
พอตาเป็นเจ้าที่ลูกชาตินักเรียน
เรียกมาเออลูกชาติเรียกมา
พอตาเป็นเจ้าที่ลูกชาตินักเรียน
มา เรียกมาเออลูกชาตินักเรียกมา
คิวคิวจะมาว่าคิวว่าตา
ว่าตาเออจะมาว่าคิวว่าตา
เอ้ยเรื่องเรื่องไว้บ้านเมืองป่าลา
ป่าลาเออให้หรือบ้านเมืองป่าลา
มาเดินมาตายเมื่อบ้าบัวโค
บอกคนเออให้เบิดคว้าบัวโค
ทางดินมาไม่ได้ถ้าพอใหญ่โก้โจ
ดคงตัวเออจากบัวใหญ่โคโจ
ทางโนเวเฮเปิดตู้ยนเอาไว้ตา
ไว้ตาเออเปิดตู้โยนเอาไว้ตา
ตาแกมาเรือเอาเรือไปรับ
หน้าตา หน้าตาเออเอาเรือไปรับหน้าตา
ตาแกมา
มาแตกมาไปดา ไปดาเออเดี๋ยวแตกมาไปดา
อย่าได้ลูกตา